Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
โรงเรียนเราเราไม่รักใครจะรัก โรงเรียนเขาเขายังรักในศักดิ์ศรี โรงเรียนเราให้เขารักคงไม่มี โรงเรียนนี้โรงเรียนเราเราช่วยกัน เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ลำดับต่อไปนี้เป็นการนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ.อุเบกอวอร์ดปีการศึกษา 2563 รางวัล ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านวิชาการ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ของนายไพศาลหวนคนึงครับ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น พบว่านักเรียนไม่สนใจในการเรียนวิชาสังคมศึกษาเท่าที่ควร กระผมจึงมีความพยายาม และค้นคว้าหานวัตกรรม ที่ส่งเสริมให้นักเรียนสนใจในรายวิชาสังคมศึกษาเพิ่มขึ้น โดยใช้เทคนิควิธีการสอนเพื่อเสริมทักษะในศตวรรษที่ 21 ให้กับผู้เรียนจึงเกิดนวัตกรรมนี้ขึ้นมาครับ นวัตกรรม ลุยส์โมเดล มีอยู่ 5 ขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ ตัว L Learning คือการเรียนรู้เป็นการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมครูผู้สอนนะครับ ผ่านเช่นเกม Word War เกม Kahoot นะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะได้มีเพื่อการสนใจในกิจกรรมที่ 2 นะครับ O Opinion นะครับก็คือความคิดเห็น เป็นการรวมกลุ่มกันในการแสดงความคิดเห็นจากการศึกษา และว่าได้รับข้อมูลอะไรบ้างนะครับในการศึกษาขั้นที่ 1 ขั้นตอนที่ 3 U Unical ก็คือความแตกต่าง เป็นการยอมรับข้อมูลที่แตกต่างกัน แล้วนำมาวิเคราะห์แยกแยะ ว่าข้อมูลใดเป็นข้อมูลที่สมบูรณ์ แล้วนำข้อมูลดังกล่าวมาจัดทำเป็นชิ้นงาน ขั้นตอนที่ 4 I Interesting คือความน่าสนใจ จัดทำชิ้นงานที่น่าสนใจ พร้อมทั้งการนำเสนอให้กับเพื่อนที่มีความสนใจในชิ้นงานของกลุ่มตนเอง เช่น การนำเสนอผ่านวิดีโอ การนำเสนอผ่านหนังสั้น หรือการนำเสนอผ่านรูปแบบเกมต่างๆ เป็นต้น ขั้นตอนที่ 5 S Support การสนับสนุนครูผู้สอนและเพื่อนร่วมกันแก้ไขปัญหาร่วมกันหาข้อดีข้อเสียของชิ้นงานนั้นๆแล้วนำข้อดีข้อเสียต่างๆมาปรับปรุงแก้ไขร่วมกันเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นและท้ายที่สุดหลังจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้นวัตกรรมหลุยโมเดลนะครับจึงส่งผลให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นมีความสนใจในการเรียนวิชาสังคมเพิ่มขึ้นกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างกันและผลที่ตามมาคือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้นจนได้รับรางวัลต่างๆมากมายเช่น 1. ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันโครงงานคุณธรรมส่งเสริมอัตลักษณ์วิถีพุทธระดับประเทศระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นโครงการพัฒนาโครงงานคุณธรรมส่งเสริมอัตลักษณ์วิถีพุทธได้รับโล่จากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ผลงานที่2นะครับได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่2โครงงานคุณธรรมระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 69 3. ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับชั้นมัธยมศึกษากิจกรรมตอบปัญหาวิชาการตำนานหลวงปู่เครื่องชิงทุนการศึกษาระดับประเทศได้รับเกียรติบัตรจากนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม 4. ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดโครงงานศีลธรรมโครงการดาวแห่งความดีดีสตาร์โลจากนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข 5. ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันตอบปัญหาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมโครงการดีสตาร์ดาวแห่งความดีโลจากนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมทั้งมีส่วนร่วมในการเขียนนิตยสารทางอีสานนะครับฉบับที่ 91 ในคอลัมน์หุ่งเฮืองเมืองปราดและมีการจัดทำช่อง YouTube เพจ Facebook สำหรับนักเรียนที่สนใจในการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษาและการเผยแพร่ผลงานของนักเรียนครับ และทั้งหมดนี้นะครับถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่กระผมได้เรียนรู้และพยายามที่ทำให้เกิดขึ้นโดยแนวคิดที่ว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดครับขอขอบคุณครับ